โดยภายในงานนะครับท่านพระครูภาวนาวิเทศท่านประธานสงฆ์ได้เมตตานำสาธุชนทุกท่านปฏิบัติธรรม กลั่นใจให้ผ่องใสเป็นภาชนะรองรับบุญ ก่อนที่จะประกอบพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรจันแรมจำปาอ่อน พิธีถวายกองบุญยานพาหนะ ประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรอัฐพรเรืองธรรมกิจ พิธีถวายกองบุญคิลานเภสัชประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรอังสนาแซมเปิล จากนั้นนะครับเป็นพิธีถวายกองบุญสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา โดยมีประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรชนกนาถพิมพ์ศรีพิธีถวายกองบุญเผยแผ่วิชาธรรมกาย ประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรวิชาพรจันทร์ขอนแก่น พิธีถวายผ้าป่าสหวาระเดือนเกิด ประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรไตรคำกัลยาณมิตรคำพั่วนวรังสี พร้อมกันนี้คณะท่านเจ้าภาพและผู้แทนเจ้าภาพแต่ละคณะ ก็ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ครับ ส่วนในภาคบ่ายท่านพระครูภาวนาวิเทศนำสาธุชนปฏิบัติธรรม กลั่นกายวาจาและใจให้ผ่องใส จากนั้นนะครับเป็นพิธีถวายกองบุญอุปถัมภ์พระภิกษุสงฆ์โดยมีประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรสมศักดิ์กัลยาณมิตรธนพรสังวร และในโอกาสนี้พิธีกรก็ได้เชิญท่านประธานบุญพิธีน้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ก่อนที่ทุกท่านจะได้รับฟังธรรมจากพระอาจารย์พระมหาภัทรพลธรรมพัทโท เพื่อเป็นกำลังใจในการสั่งสมบุญสร้างบารมีสืบต่อไปครับ